รนไชส์ได้ด้วยนะคะน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยเฮงๆนะคะ
อืม
โห อุ้ยขายถูกอ่ะพี่กล่องเบลเลอร์เลยอะ
อืม
น้ำเกล็ดหิมะนะคะก็มีน้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียว เอ้นี่ของโปรดใครอะ
ใช่ไหม โดนโดนัทโดนัท
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ถ้าเกิดจะลดความอ้วนก็ตรงนี้นะ
ไม่น่าจะ
เออ
<laughs> เพิ่ม
ฮะลดความอ้วน
<laughs>
อ่ะ
เออ
เอาไป
ข้าวยำไก่แซ่บก็มีนะคะ
อืม
อืม อุ้ยน่ารักเลยมีรถด้วย
โอ้มีโมเดลรถด้วย
ค่ะ
สามคันร้อย
ใช่
หนูหนูเด็กๆก็สนใจก็
ดูที่รถสิเออ
ฮะแวะมาได้ อ่าแวะมาได้
น่ารักมากค่ะ
อ่ะ
ถ้ากระหายน้ำทำไงคะนี่นะน้ำอัดลม
อืม
ค่ะแล้วก็ อันนี้ไส้อั่วไส้กรอกน่ารักมากเลยนะคะมาละห้าบาทสิบบาท
เวเวลามาก็อย่าทานข้าวมา
<laughs>
มามาทานกันที่นี่
ค่ะปลาไข่ใจดีนะคะก็เป็นเกี๊ยวทอดแล้วก็ปลาไข่ นะคะตัวละ
อืม